ที่ตรง S4 ก็รีวุกปาดมาใส่มาทอมแมนแล้วก็ปัปเป้หนืดไว้ต่อครับ S4 ไม่เราเปิดบัตรมาก่อนฮะ หนืดมาผมมาทอมแมนขออีก3ดอก ถึงหรือเปล่าอีกดอกนึง โอ้โหไม่ได้ผมเวียงขวา ขวานี้ก็ดึงไว้ก็ดีกว่าเบบี้ครับคนฮิวครับ โดน FNG ครับผมล่อซื้อไปมาทอมแมนตายฮะเปรี้ยวซ่าไปหน่อยครับ ปัปเป้เข้ามาช่วยไม่ทันเลยฮะ เชิญลงไปผมและนี่ก็เบบี้กระโดดถอยออกครับ เทเลกันซีนยกครับผมทางด้านปั๊มเป้ไม่รอดฮะ1-2ครับณตอนนี้ ไฟไฟ อัดไปที่ S4 ไม่มีลาโซ่ครับกระชากในซินเตอร์ดึงไว้ครับ แตกสติ๊กกี้ไม่ทันหรือเปล่าและนี่สเปียร์ด้านโอของเนโคทิ้งไว้ครับ ลิชครับผม รอไล่ปวดมากันครับผม ใส่ก็โยกถอยมาริมนั้นกระแทกเข้าไปที่นั่นนิชาครับ โดดตีได้อีกรอบผมมีเมจิกวาน ไม่ได้อัพโคชราวครับ ปั๊มขึ้นมานิดหน่อยจับยกเทเลคนิซิสไปฟิชเชอร์มาไม่ทันนะส่วนนั้นใส่จัดการ FNG ไปได้ครับ
It's not the bat you gotta worry about. She's fruit.
เดินซอยออกครับใส่ทันหรือเปล่าไอ้ริมนั้นมาครับโดนตี ไม่ตายครับผมปั๊มเมจิกวานมาพอดี ไปยกไฟไปผมลากคลิปต่อฮะ ฟาร์มและฟาร์ม วาร์ปทันหรือเปล่า เอ้าไม่ทันครับผม สเปียร์จากมุมมืดมาครับ เดินกันไวไฟไฟไล่ด้านของเอสวอลไปแล้วฆ่าแฮนสเคนครับแบบนี้ง่ายฮะ รีนามาผมสเปียร์อัดลงเน้นๆครับจังหวะนี้ทางด้านของนิชารอดหรือเปล่าโกชราวก่อนครับแล้วก็ฮิวมาครับผมเชนฟอร์ชิงยับไปฮะนิชาตายอยู่ดีครับ ฟิเชอร์ลง2โทเทมอัดเข้าไปที่เลมดาเมจไม่พอ ไม่รู้ว่าถ้ากดไฟยกไฟนี่เป็นไง โหยอมไม่กดทางด้านดาร์กไฟครับผมใจนิ่งครับ แต่นิโก้เบบี้น่าจะชาโดว์แดนหนีได้ครับผม โดนไล่บทมาทันหรือเปล่าไอ้ลิมนั้นมาครับเชนฟอร์ชิงไปนี่ใส่ผมใส่เปรี้ยวซ่าผมเจอสเปียร์เข้าคอตายฮะ หนืดไฟต่อครับลิชครับผมเจอโทเทมทุบแล้วตายเหมือนเดิม แลกกันครับด่านบนนี้เคว้งขวานผมมาทำแมนจัดการแล้วลูบิกไปได้ มาสวาปอีลงมา นิโก้เบบี้จะตามหรือเปล่าเอสเปียร์ถึงไหม ทันหรือเปล่าไม่น่าทันครับ เฟเชอร์ลงไปที่นิโก้ครับ ลิม ยังไงต่อเข้ามาสวนยับซอครับยับซอตายครับเปิดก่อนครับผมเจอสวนมากันเยอะเลย สติกกี้เนปราม อารีนาเอาปัดเข้าไปครับขั้นไว้ก่อนเอสฟอร์ให้เพื่อนกลับ ไปใส่นานิโกะครับผมมาทำว่าแมน ถอยไปแล้วฮะ ย้ำต่อยครับโทเทพยันลงอีกแล้วรอบครับเฟมิงลาโซ่ไปฮะ อันตีสับเต็มหัวผมตอนไป60 วินาทีครับ แบบหยาบ จับล็อกไว้ผมแล้วก็งางมาเฟเชียล2ไม่ทันแล้วผมเล่มนั้นก็มาเคมทันทีทันใดฮะลิฟ อารีนาเอาบัตรมาครับใส่เต็มครับจังหวะนี้ครอบไปครับโดนทางด้านของเออร์ชิเกอร์ยับซอตายฮะ ยับซอนี่ไม่ได้บลิงสักที แยกย้ายไป เดินไปต่อครับผมไฟพอครับ MNG เดินไม่ออกครับผมแล้วก็สับแตกไหมฮะ ไล่มาจัดนาบอสเปียดเข้าคอไปฮะใส่หนักไปที่เลื่อนซ้ายผมไม่รอดนะ จับตายเลือดครับผมมาทำแมนโผล่มาเดือดนั่นเอสโไว้ แล้วยืนค้ำยันกันต่อครับผมให้สลากดูดสแตนไปแล้วครับ ตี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 สตัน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 ผมสปีอัดเข้าคอไปฮะ แล้วมาทำแมนเสียจิตป่ะเสียจิตไปหัวเชดูแดนถอยมาขโมย AGI ไป63แล้วก็ตอนนี้ ขโมยสแตนไปครับ สติกี้เนปรามยังต่อ MNG ถอยนะครับจะเข้ามาปักหัวไฟไฟมาเฟมิงและโซ่จากกระชากมาเนี่ยนะครับ ลากกันไปฮะก็รีบูก่อนสปีอัดคอผมฟิชเชอร์ขั้นไว้ครับและอันติมาหรือเปล่า อันติทันไหมไม่ต่ออันติครับผมเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีกว่าไปเบรกแล้วแบกไปที่นั่นแฮนสเกต Enchanted โอโซไฟครับผม แล้วสปีอัดเข้าไปครับ ทางด้านนี้เป็น ปิ้งลาโซ่กับชาก่อนเป็นทรานเปิดผมงัดถึงด้านของฝั่ง สลากยับยับของเชนฟอร์ชิงกันไปผมชิงยับยับต่อลากเชนฟอร์นี่ครับผมฝั่งนั้นสลากผมไล่เอนเชเดตยาวๆครับหน้านี้มันทำแมนโดนซิลิเตอร์ไปสเปียร์เข้าขอบครับแบทเทิลทรานหมดไปแล้วจะรอดบาฟิชเชอร์ลงไป2ครับวันนี้ตีใส่นั่นมาในฟอร์ชิลเครื่องไว้ถึงจะจัดตีเข้าหรือเปล่าตีเข้าไปไม่เข้าละไม่เข้าก็ตัวแตกพ่ายอยู่ดีครับ สเก็ตวาร์ปกลับไปผมถึงด้านตัวของริชครับถอย และนี่ครับผมสลากจะเข้ามาผมสไลด์ออกไปเลยฮะ หลุดจากสายลิงก์นั่นเองเข้าตีโลชานหรอครับทางด้านทีม Secret สกอร์เป็น11-10หัวกันนานจันครับผมมาตาย ไฟเยอร์ไฟมาอีกรอบครับ ทางฝั่งตัวของใส่ครับ เฟเชอร์ลงไว้ผมสไลด์ถอยออกมา ช่วยๆกันครับผมมี2สไลด์ครับเอาไว้หนีจากสไลด์นั่นเอง ตีนั่นโรชาครับมาทำว่าแมน เก็บชีตไปแล้วก็แอนจิตอยู่ที่โทรอต โดนปีบเข้าครับสไลด์มาไปมิงแลโซ่กับชาครับ ดาเมจเจเนเรตทะลุบาอันตีครับเซตไปเลยครับสับเน้นๆลิฟตายครับตรงนี้ก็เอ็กโคสแลบลงไป2ครับผม พอยับยับผมมาทำว่าแมนได้พันธานเกาะลงรัวๆบอลเจนฟอร์ชิงชิงไว้ผมยับซอตายผมนี่โกเบบี้จะไหวหรือเปล่าเขามีได้เดจิตอยู่ครับสเปียร์ไปไม่โดนใส่ เอสวอครับมีอารีนาเอาบัตรบานันซีเคทลีกูบาครับ เอมเบอร์บายแบ็ก นิกกี้เนพรามลงต่อยินบินหนึ่งครับ ทางด้านซ้ายที่โดนจับล็อกสไลด์ออกมาหนึ่งสเต็ปสเปียร์เข้าความครับเอส4ครับผมโดนฆ่าทางด้านซ้ายโดนเอส4ครับบีบเข้าไว้ฆ่าตายไปฮะและตอนนี้ครับกินชีโซ่เลยครับกินชีโซ่ครับมาทำว่าแมนโอ้แต่สู้ไม่ไหวผมสลาครับเอใจเยอะจัด108ผมตีเป็นข้อฮะตีเป็นข้อจริงๆครับผม ปั๊บไม่เล่าผมดับเบิลคิวได้นิโกเบบี้13-13ฮะ ตอนแรกเหมือนจะว่ายืนโซ่ครับผมอ้าวไปอยู่ในดงอย่างนี้ครับผมต้องเปลี่ยนเข้าไปหรือเปล่าใส่คนขึ้นยื้อไว้ฮะมีโรตันออกแล้วก็โครชาว เลือดเด้งมาเต็มเลยครับกดที่นั่นเมจิกวานผมแล้วก็เฮียว นิชาผมรอดไปได้ฮะ บวกกันนานแยกย้ายก็เอายังไม่จบครับผม มันยังไม่จบครับอารีนาบัตรมาสเปียร์ใส่ได้ลงนิชาอีกรอบนิชาเปิดโกดได้อีกครั้งครับผมแล้วก็เลือดเด้งมาอีกทีครับแล้วใส่หนักไปผมเอสโฟตายสลากพยายามจะจ้วงครับผมเอจนี่100 กว่าครับมาแบบหนักครับผมนิชาตายยับสองก็ละลายผมนิโก้บอยบี้ใส่ต่อโคโบลอนผมงัดสู้มาต่อเฟมิกลาโซ่ครับล็อกไว้ผมใส่นิโก้ครับเอจเยอะไม่สนผมฆ่าอย่างเดียวไฟเบรกแล้วมันไปตีครับผมจับล็อกไว้ใส่แฮสเกตแฮสเกตตายผมเจ้าเมเนตี้ครับของมาทำแมน ตายสามครับทีมอาริอัน สลากเอจเยอะจัดผมกลับว่าจะเลี้ยงครับมาแบบเดือดๆครับเมื่อกี้เอจประมาณ150เลยนะ ไฟไฟมาผมสเปียร์ไปไม่โดนครับเอสโฟกะว่าจะเดานะซินิเตอร์ไว้อ้าวสไลด์ออกจากอารีนาครับผม จังหวะครอบไม่ได้พอดีแล้วยังไงต่อไฟไฟเผายับยับผมวิ่งไปจะจ่ายผมลูนเฮดเชนฟอร์ชิงไปผมปั๊บไปลากออกไปก่อนนะ คอตายผมเอฟจี โดนคอตายไปไม่รอด รีก็มาเข้ากันเปล่าเปิดโกชาวโอนิชาครับ ไซโคนขึ้นตัดไว้สเปียร์ไปไม่โดนครับผมเป็นด้านเอสฟอร์ แล้วตอนนี้สไลด์ไปสไลด์มาเสียจินจนได้ครับมาทำแมนแต่ลึกไปหรือเปล่าอารีนาเอาบัตรไปแล้วด้วยฮะ วางนี้มีเฟมิงลาโซ่ผมใส่ ไฟเบรกน็อกไปกลางดง มาทำแมนเข้ามาตีทาวเวอร์ครับเฟมิงลาโซ่กับชาผมเอเมอร์สมิธครับได้แบ็คหรือเปล่ารอบนี้อันติสับเข้าไปโดนไป125วินาทีโอ้โห หนักข้อครับผม โดนทั้งไดแบ็กโดนทั้งอันติของเนโคครับลีเปอร์ไซ ทาวเวอร์แตกครับไหลต่อบาร์ไรครับ Secret สับยับครับมาทำว่าแมน บาร์แรกย้ำต่อไหลเลนล่างหรือเปล่า เวลาเหลือๆหรือว่าจะเซฟเทเลคเนซิสยกมาใกล้ๆบอลบลาซินิเตอร์เอาจะสเปียร์ผมเจอไซโคนดักมาพอดีครับฟิชเชอร์ลงย้ำต่อ S4 ได้เดินไหมโดนคอโล่ระเบิด คอโล่ระเบิดไปเรียบร้อย S4 ตายครับ จังหวะบิงมาจะสเปียร์ผมเจอครับไซโคนดักครับมือไวจะจัดทีม Secret ไล่บททำเดินล่างผมสวอตแทงไปเลยฮะมีสตานิก ตีหน้าทาวเวอร์ ที่เวลาผ่านไปตั้งนานครับ อีก70วิถึงจะเกิดนะเอมเบอร์แล้วละลายไปครับแพนสเกต เปิดมาอารีนาไซโคนหลบสเปียร์ผมจังหวะนี้แบทเทิลทรานใส่ยับเลยครับผมมาทำแมน ด้านนี้ไล่บทต่อที่ไซผมนิโกะเบบี้นิโกะเบบี้จัดการไซไปได้ครับมาทำแมนไล่ตามนิโกะฝั่งนี้ยังไงต่อดิชาลากมา2ทางด้านโอยับซอโทเทมอัดไว้สไลด์ออกมาผมนิโกะเบบี้กดเชดดูแรนผมเจอฟิชเชอร์แล้วก็ตีสตันมาคอเต็มหัวผมนิโกะเบบี้ตายครับ80วินาที และนี่เป็นมิงแลสโซ่ผมใส่โคเซนเอาไปก่อนหน้าผมลากมาใกล้ลากมาใกล้เอสโฟสเปียร์ไปไม่โดนครับผมใส่โยกหลบไปได้ผมตั้งโล่ไม่รู้จะตั้งทางไหนแล้วผมเจอขึง3แฉก3แฉกไปฮะ ชิวการเคลียร์ไปก่อนครับนิชาครับ
Dire let all their bottom towers fall.
EG ครับผมเรียบร้อยจบเกมกันไป
Bottom barracks have fallen.
หมดนานมากครับผม
Dire's bottom barracks are under attack.
เป็นเกมเร็วพอควรนะ33นาทีต้นเกมมันจะฟาร์มหนักกันหน่อยฮะฟาร์มแข่งกันไป เรียบร้อยบอล Secret ชนะไปในเกมแรกครับ 1-0 เป็นการฆ่าที่สูสีกันครับในช่วงต้นเกมฮะแต่ว่ากราฟการเงินนี่ คนละเรื่องกันเลยฮะ